ไม่เคลียร์ชัดเจน
อ๋อชัดเจน
พี่ทิพย์ก็เคลียร์ชัดเจนเออใครไม่ชอบใครไม่อะไรกันก็แค่รักกามินก็พอก็ถูกต้องแล้วค่ะ
ชัดแล้วชัดแล้ว โอ้ย ตอนนี้พี่แบบมีผู้ชายเพิ่มมาคนหนึ่งไว้นัดเดี๋ยวพี่จัดการหลังบ้านให้
อีกแล้ว
ผู้ชายหลังบ้าน
อีกแล้ว
แหม แชร์ให้หนูไปพอเข้าไปปุ๊บนี่ไปนั่นนะคะไปจ้าเออะไรเนี่ยเมื่อคืน
ทิพย์
นั่นแหละนั่นแหละคือหลังบ้านแท้จริงเลยใครอยากหลังบ้านหาที่มาเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะส่งให้ผู้ชายคนไหนส่งให้
นะ มีแต่ผู้ชาย
อ้าวก็จะทำยังไงอ่ะ โอ้ยเราไม่เปลี่ยนขอบคุณนะขอบคุณแม่จีขอบคุณยายเอ็กซ์นะน้องนัดด้วยขอบคุณนะสวัสดี
ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะที่ถึงไม่อยู่
โอเค
ะ
โอเค
แล้ว
เฮียมาแล้วทักมาแล้วกันเนาะถ้ามาตกปลาอะไรแถวเนี้ยทักกันโอเคค่ะ
ครับครับ
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮียของน่าเดี๋ยวอันนัดให้แม่จีส่งให้ที่ปู่วิทย์ที่เดียวเนาะทั้งของเฮียไอของพี่เอสเอสเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ให้ติดต่อ ปู่วิทย์เพื่อที่จะไปรับของเพราะว่าโซนนั้นน่าจะใกล้ที่สุดเนาะ จุดตำแหน่งเพราะไม่ต้องแบ่งส่งคนละที่ขอที่อยู่ทีละคนทีละคนนะคะ
แล้ว
ลงที่ปู่วิทย์เลย
แม่จีแม่จีมีอะไรฝากไหมฝากผ่านนัดไหมเรื่องแม่จีอะ
ก็เมื่อวานก็ได้คุยกันอยู่กับนัดไปแล้วนิดหนึ่งอยู่นะคะคุยกัน
ในนัดก็มาแล้ว อืม
อือฮึ
อยู่นะก็ฝากนัดไปเตือนนะน้องเขานะ
อืม
คือขอให้จบในเรื่องของแม่จิ เนาะคือจบอย่ามายุ่งมาเกี่ยว นะเพราะเราไม่ได้รู้จักกันจริงๆถามป๋าป๋าเขาก็ไม่รู้จักต่อให้เป็นคนบ้านเดียวกันเราก็ไม่ต้องมาบอกว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน นะคะเพราะว่า มันตลกอ่ะคนบ้านเดียวกันเหมือนแม่จิอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยโหคนเชียงใหม่เหมือนกันอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้รู้จักกันทุกคนนี่ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแอบอ้างอย่าอะไรปรับตัวเองนะปรับปรุงตัวเองได้ปรับปรุงนะคะ ตอนนี้แม่จิให้อภัยนะ ให้อภัยขั้นสูงสุดเลยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่แม่จิแบบว่าหลุดคำว่าสูงสุดอ่ะ ก็จะมีคำว่าไม่มาอยู่ข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นจบซะยิ่งเราเป็นผู้ชายอ่ะนะเราก็อย่าไปพูดไปเรื่อยนะคำว่าสุภาพบุรุษเนี่ยมันต้องมีอันนี้จะบอกกับทุกคนเลยแล้วก็บอกตรงๆว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย พยายามอย่าไปยุ่ง อย่าไปเกี่ยวนี่คือหนึ่งบทเรียนนะ หนึ่งบทเรียนหนึ่งที่คุณจะต้องได้รับรู้คุณไม่ต้องขึ้นมาก็ได้คุณอะไรก็ได้แต่คุณรู้อยู่นะแม่จีเคยพูดกับคุณแล้ว นะแทบจะเรียกว่าคุณบอกว่าแม่จีอะสมกับเป็นครูใช่แม่จีเป็นครูมาก่อน นะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะฝากพวกเราทุกคน ควรที่จะรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด พูดแล้วจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหม นะคะต้องคิดด้วยเราไม่ใช่เด็กๆที่อยู่กันในด้อมเดจีเนี่ยคือเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วนะ ที่เด็กจริงๆก็คือลูกของ โซดาลูกของเอสเธอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยเด็กๆรุ่นนั้นอันนั้นอายเขานะอายเด็กๆเขาเพราะเด็กๆเขาก็ต้องดูพวกเราเป็นตัวอย่างและอย่าลืมว่าเดจีของพวกเราคือ FC ที่คุณภาพมากที่ไปที่ไหนก็มีแต่คนชื่นชม นะคะอย่าให้มันไปด้อยค่ากันตรงนี้ แล้วยามศึกเรารบยามสงบเรารบกันเอง ลบออกไปได้แล้วคำพวกนี้ นะคะเวลามีอะไรมีปัญหาอะไรแก้ไขกันคุยกันนะคะคุยกันข้างหลังบ้านก็ได้ บางทีมันไม่จำเป็นข้างหน้ายกเว้นแต่มันมีกรณีที่มันยับยั้งไม่ได้จริงๆนะคะก็ถึงได้ออกมาเตือนนะคะเราต้องมีความจริงใจให้กันแต่ก่อนจะมีความจริงใจให้คนอื่นเราต้องมีความจริงใจให้ตัวเองแล้วยึดในเรื่องของความถูกต้องและก็ความจริงเหมือนกับที่เมนของเราเป็นคือน้องกามินเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเรา นะทำให้เรารู้ว่า ความถูกต้องความจริง มันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมเสมอ นะคะทุกวันนี้ชีวิตของน้อง กำลังจะรุ่งโรจน์แต่พวกเราล่ะ เป็นยังไงพวกเราก็ยังจะมาสร้างเรื่องสร้างราวสร้างประเด็นอะไรขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ อยากเห็นคนอื่นเข้ามาหัวเราะอย่าเยาะเราไหมเราทำดีมาตลอดเราอย่าให้เสีย อะไรที่มันเก็บได้เก็บ อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ พิจารณากันให้ดีๆอย่าลืมนะพวกเรามีวุฒิภาวะกันหมดแล้ว นะทั้งวัยวุฒิทั้งวุฒิภาวะ นะไม่ว่าจะทางอารมณ์ทางสังคมแม่จิเชื่อว่าทุกคนโตกันหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไร นะก่อนที่จะเกิดประเด็นอะไรขึ้นมา ไปดูน้องให้เยอะๆไปดูคลิปที่พวกเราเนี่ยพากันสร้างสรรค์ตัดต่อทำคลิปทำอะไรกันไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ ไปกดแชร์อันนั้นแหละหน้าที่ของ FC ที่ดี สร้างแต่สิ่งดีๆเพื่อที่จะเป็น สิ่งที่จะเชิดชูเมนของเรา นะคะ จำไว้นะคะว่า ไม่ว่าใครจะพูดยังไงใครจะแอบอ้างใครยังไงจำไว้เลยว่าต่อไปอย่าเชื่อ ให้50-50แล้วไปถามกับเจ้าตัวเขาโดยตรง แล้วต่อไปมันจะไม่มีใครที่จะมากล้าพูดใส่ความคนนั้นคนนี้ถ้าพวกเรานะคะคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเป็นนะมันก็จะจบประเด็นพวกนี้แล้วเราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขไม่ต้องมีข้อโต้แย้ง นะแต่ในเรื่องของครอบครัว นะแม้แต่พี่น้องก็ยังมีปัญหากันอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาขออย่างเดียวคือขอเคลียร์กันให้จบ นะคะแล้วใครก็ตามนะต้องรู้ตัวว่าเรื่องตรงนี้มันเกี่ยวกับเราไหมเรื่องตรงนั้นมันเกี่ยวกับเราไหมเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเราต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องคำพูดหรือแม้กระทั่งการที่คุณไปพิมพ์อะไรนั่นคือหลักฐาน หลักฐานที่จะเป็นตัวที่จะทำให้เขาสามารถที่จะทำอะไรกับคุณก็ได้ ระมัดระวังนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเนี่ยเรามาขึ้นไลฟ์ตรงนี้เห็นไหมก็ยังมีบอกคุณทนายดูด้วยนะอย่างนั้นงี้โอ้เอ้ยลูกเออคุณคิดว่าในเรื่องของพวกเนี้ย มันทำกันได้ง่ายๆเหรอ นะคะ สงสารเถอะ นะตอนนี้คดีความอะไรเยอะแยะมันมีไปหมดแล้วนะสงสารทางศาลบ้าง นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นฝากพวกเรา
ก็ ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวจะเสริมของแม่จีนะคะคือหลักใจความสำคัญนะคะคือพวกเราอ่ะคือเราเป็นกลุ่มที่ว่าใหญ่เนาะเรียกว่าใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวใดๆก็ตามที่มันออกมานะคะถ้ามันไม่ได้ทำให้นะคะคำว่าด้อมนะคะเดือดร้อน นะไม่ว่าเรื่องราวใดๆที่มันไม่เกี่ยวกับคนส่วนมาก เราอะค่ะ รับฟังได้นะคะ ฟังได้ค่ะวิเคราะห์ได้แต่ก็ไม่สมควรที่จะไปขุดไปค้นไปหาถ้ามันไม่ได้ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนนะคะ น่าจะบอกว่าเรื่องของใครนะคะให้เจ้าตัวเขากับคู่กรณีเขาเคลียร์กันเองตราบใดที่เขาเคลียร์กันไม่ได้นะคะมีความไม่ชัดเจนมันก็จะมีการขึ้นมาหน้าไลฟ์เพื่อเคลียร์ทีละข้อทีละข้อ เพื่อให้จบเรื่องแต่ถ้าสมมุติว่าอ่ะคนนั้นฟังมาแบบนี้ข้อมูล 100% ไหมอ่ะอีกคนนึงพูดมาแบบนี้ข้อมูล 100% ไหมแล้วมันไปขยายความกว้างไปเรื่อยๆอะค่ะมันก็ไม่จบเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดหลักอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่ยุ่งฟังได้แต่ไม่ตีความหรือไปโพลธนาหรือไปพูดต่อๆกันอีกอะค่ะมันจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น อย่างเรื่องของกรณีของแม่จิอันเนี้ยนัดก็ได้มีการเตือนนะคะการพูดคุยกันไปแล้วนะคะคือเรื่องในส่วนไหน ที่ถามก็คือถามได้แค่ตัวบุคคล อย่าเอาคนที่สองที่สามขึ้นมา พาดพิงเพราะหนึ่งก็ไม่ได้ไปคุย กับคนที่เราไปพาดพิง การกล่าวอ้างใดๆก็ตามนะคะมันก็จะมีผลแบบนี้นะคะหนึ่ง ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกพาดพิงสองนะคะก็คือตัวเราเองไปไหนไม่เป็นค่ะ เขาบอกว่าแม่จีพูดอ่ะแม่จีไม่ได้รู้จักนะเรารู้จักกันแค่ผิวเผินทุกคนในด้อมเนี่ยบอกตรงๆว่ารู้จักกันแค่ผิวเผินต่อให้เจอตัวกันจริงๆเราก็ไม่ได้รู้ว่านิสัยใจคอแต่ละคนน่ะ 100% ไหมใช่ไหมพี่เอ็กซ์มันก็แค่การรู้จักกันคนรู้จักกัน นะเพราะฉะนั้นเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเรื่องอะไรก็ตามที่มันไม่เกี่ยวไม่ข้อง ก็นิ่งค่ะ อยู่เฉยๆ
อืมนะครับ
มีอยู่อย่างหนึ่งนัดอยากพูดมากนะ อยากพูดมาก คือนะ นัดมานั่งตรองดูทุกวันเนี่ยค่ะที่เราอยู่ในด้อม เราออกมาปกป้องน้องเพราะอะไรหนึ่ง น้องโดนใส่ร้ายน้องโดน มีแต่คำพูดลวงๆใช่ไหมแล้วตอนนี้พวกเราเป็นไงกันน่ะ คนที่หนึ่งสร้างประเด็นนะคะขุดคุย ใส่ร้าย ว่าร้าย แล้วทำไปทำไมคะในเมื่อสิ่งพวกนี้อย่าลืมนะคะว่าพวกเราเคยต่อสู้เคยเกลียดคนที่พูดไม่จริงคนโกหก คนใส่ร้ายกันมาเนี่ย แล้วทำไมคะบางกลุ่มบางคน ที่ยังบอกว่าตัวเองอะ ไม่ชอบเกลียดการกระทำแบบนี้แล้วทำไมยังถึงทำอยู่ ความจริงด้อมเดจีตอนหมายถึงว่าคนในด้อมเรานะไม่เกี่ยวกับน้องนะคะ คนในด้อมเราอะทุกวันเนี้ยเราควรจะแบบมีความสุขกันค่ะเพราะน้องเรามีความสุขแล้วนะส่วนเรื่องส่วนตัวของใครของมันค่ะ ไม่ต้องไปยุ่ง
ผม <coughs> จริงผมอยากฝากพวกพี่ๆที่เป็นสายพิมพ์อ่ะนะสายคอมเมนต์สายพิมพ์อ่ะ ผมว่า พี่ๆลองเปลี่ยนนะถ้าพี่บอกว่าพี่รักด้อมเดจีจริงบางทีเข้ามาฟังผมอาจจะเกลียดผมก็ได้อาจจะมีเกลียดผมเยอะเนี่ย300-400อาจจะเกลียดผม300คนก็ได้ แต่ผมแค่อยากบอกว่า ไม่ว่าจะไปห้องไหนหรือจะเรียกเป็นกลุ่มเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคิดว่าไม่ได้รู้เรื่องเนี่ย เวลาได้ยินพูดเวลาได้ยินคนที่ไลฟ์พูดเนี่ยพี่ลองพิมพ์ว่า เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าอาจจะมีอะไรเข้าใจผิดกันไหม กับที่พี่จะต้องพิมพ์ว่า เออว่ะทำไมมันพูดแบบนั้นวะทำไมมันเป็นแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าพวกพี่ไปเติมเชื้อ พี่ลองเปลี่ยนดิถ้าพี่คิดว่าพี่รักเดจี รักด้อมจริงๆนะ จากที่พี่ต้องไปพิมพ์แบบเฮ้ยห้องนู้นพูดถึงอ่ะดูสิมันหมายถึงหรือเปล่าเนี่ยมันกำลังพูดมันหมายถึงห้องเราหรือเปล่าพี่ลองถ้าเกิดพี่เห็นใครพิมพ์แบบเนี้ยพี่ลองแท็กเขาแล้วก็บอกว่า เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าเขาไม่ใช่หรอก มันผมเห็นเดี๋ยวนี้มันมีแต่การใส่ไฟมันไม่มีคอมเมนต์ที่ห้ามเลยนะ ผมแทบไม่เคยเห็นเลยคอมเมนต์ที่แบบเฮ้ยไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้หมายถึงห้องเราแต่มันกลายว่าเนี่ยมันพูดถึงเราหรือเปล่าเนี่ยมันพูดถึง
เออใช่ใช่
ผมว่าพี่
มันจะมีแบบเนี้ยพี่เอก
จะอยู่กันยังไงอืม
<laughs> คือ พอพูดไปหน่อยเนี่ยเหมือนจะโดนตัวเองอะค่ะก็คือ
อืม
ก็จะพากันเดือดร้อนทั้งที่ เขาอะก็ไม่ได้หมายถึงตัวเองก็ได้ไง
ลุก
คือการตอนเนี้ยคือบางห้องบางไรพูดแซะพูดเหมือน ยกตัวอย่างขึ้นมาเงี้ยพอแบบพอคนเรามีปัญหากันนิดหน่อยก็ เขาก็จะคิดว่าอ๋อตอนเนี้ยมันว่าเราแน่นอน มันเล่นเราแน่นอนคือคิดไปเองอะค่ะมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
อืม นั่นแหละ
คนปั่นก็ปั่นง่ายไงค่ะ
เนาะผมว่า
ลุงน้อยคนแรกเลย
เลิก เลิกผมว่า โหพี่เราอยู่กันมา2 ปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวพฤศจิ30พฤศจิก็มี หลายๆกลุ่มนะครับที่เขาจะจัดอย่างเอ็กทีมก็ไปขึ้นป้ายก็เตรียมตัวไปทำคอนเทนต์หรือหลายๆกลุ่มก็อาจจะไปจัดเป็น meeting เล็กๆส่วนผมก็ยังดูอยู่ว่าจะจัดรถแห่ไหม นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอใกล้ๆก่อนนะครับ
ว่า รถแห่
อืม ใช่ใช่
เฮ้ย
แม่จีแม่จีไม่ต้องไปเลยแม่จีแม่จีเราคุยกันว่าไงเราอยู่โซนเชียงใหม่
รถแห่
ฉันอยากจะเปลี่ยนแล้ว
ปีนี้เราไม่ไปไหน ไม่เอา ไม่
อ๋อ
รถ
ให้ไป
รถแห่ดิเหรอ
คือผมคุยมีกับ
แม่
พวกกลุ่มปูวิทย์พวกแต่ผมยังไม่ได้คุยจริงจังผมป่วยไงแม่จิแล้วทีเนี้ยผมกะว่าจะคุยสักประมาณ เดือนนี้แต่ไปปลายเดือนกลางๆเดือนเพราะว่ามันเพิ่ง meeting
พี่เอ็กอย่าเพิ่งพูดสิพี่เอ็กจะล่อแม่ไปได้ยังไงเนี่ยแม่จะอยู่เหนือนะ
ทีนี้ ก็เลยคร่าวๆก่อนว่าไหนๆคนเข้ามานะคืออาจมันเป็นวันที่